ประเทศไทยนะครับเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำคนพิการทางปัญญาชิงแชมป์โลกครับ พลตรีโอสถภาวิไลประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำคนพิการทางปัญญาชิงแชมป์โลกรายการ World Swimming Championship ครับที่ศูนย์กีฬาทางน้ำมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจังหวัดสมุทรปราการครับโดยมีนายชันวิทย์ มุนิกานนท์นายกสมาคมกีฬาคนพิการทางปัญญาแห่งประเทศไทยร่วมในพิธีเพื่อส่งเสริมให้นักกีฬาว่ายน้ำคนพิการทางปัญญาของประเทศไทย ได้มีโอกาสพัฒนาความสามารถพร้อมทั้งส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางกีฬาของภูมิภาคตามแนวทางการปฏิรูปการกีฬาของประเทศครับวันนี้ก็เริ่มแข่งขันเป็นวันแรกนะครับ
ที่จะมีการจัดการแข่งขันของอาเซียนพาราเกมทั้งหมด สิบเก้า ชนิดกีฬานะครับ ก็จะมีแข่งขันอยู่ที่สนามเมนหลักใหญ่เลยอยู่ที่นครราชสีมาแข่ง สิบแปด ประเทศ สิบแปด ชนิดกีฬานะครับ แล้วก็แข่งที่กรุงเทพเนี่ยหนึ่งชนิดกีฬาคือโบลิ่งนะครับ สำหรับการแข่งขัน อาเซียนพาราเกมนะก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการส่ง by number เสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดให้ลง by name ซึ่ง by name ก็จะไปสิ้นสุดกันเดือนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ก็จะมี ก็จะได้ทราบว่า ทั้งหมดเนี่ยจะมีนักกีฬาเท่าไหร่
การแข่งขันครั้งนี้จะมีการรับรองผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการในการจัดอันดับและทำสถิติให้มีคุณสมบัติเข้าร่วมแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบแปด ซึ่งมีนักกีฬากว่า สี่ร้อย คนจาก สามสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกร่วมชิงชัยระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ สิงหาคมที่ศูนย์กีฬาทางน้ำมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจังหวัดสมุทรปราการครับ